สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทางบ้านนะครับ พวกผม Yut Journey นะครับสำหรับคลิปนี้นะแล้วก็มาพร้อมกับเจ้า WR หนึ่งห้า นะฮะ โอ้ หลังจากที่ใช้งานรถนะมาได้สองอาทิตย์นะครับ ก็คือ สิบสี่ วันนะครับ ก็ขี่ไปทำงานและส่วนมากนะครับ แล้วก็ออกไปซ้อม ขับขี่ในทางที่เป็นลูกรังนะครับ สภาพรถก็ มีแต่ขี้ฝุ่นนะฮะ <laughs> ก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปทำงานกันดีกว่านะฮะ เพื่อนๆถามว่า เอ้ยพี่พี่ตัวไม่สูงขึ้นคล่อมรถยังไงนะ ผมก็ขึ้นคล่อมปกตินะฮะ ก็เตะขาตั้งนะครับ แล้วก็หักคอไปทางขวานิดนึงนะครับ แล้วก็กำเบรกหน้า นะครับ เพื่อไม่ให้รถมันไหลใช่ไหมแล้วก็คล่อมขึ้นเลย ดื้อๆอย่างนี้เลยนะ แล้วก็สไลด์ตูดเอานะฮะ balance รถดีๆ เปิดกุญแจ <laughs> ก็ใช้วิธีการสไลด์ตูดนะฮะ ซ้ายขวา เล่นกายกรรมกันนิดนึงนะครับ สำหรับคนที่สูง หนึ่งร้อยหกสิบ ขี่ได้ครับ ไม่มีปัญหาครับ เดิมๆนะผมยังไม่ได้โหลดนะฮะ อ่ะจากที่ใช้งานมาสองอาทิตย์นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะเล่าความรู้สึกของผมเองนะให้ฟังว่า มีความรู้สึกยังไงนะครับ อ่าเริ่มแรกเลย ถ้าเทียบจากตัวผมเองนะครับ ความสูงนะฮะรถคันนี้มีความสูงเหมือนกันนะครับ โอ้สูงมากเลยนะฮะถ้าไปยืนเทียบจริงๆเนี่ยเบาะนี่อยู่ตรงเอวผมเลยนะครับผม <laughs> ความสูงที่แบบว่ารถจอดนะนะครับ อ่าแล้วก็ขึ้นคล่อมนะฮะ เท้าผมจะแบบเต้นบัลเล่ไปเลยนะครับ ต่อให้สไลด์ตูดนะฮะ แต่ถ้าแบบจะเอาแบบ วางเท้าได้ได้เลยนะฮะเขาเรียกว่าขาต้องเกี่ยวเบาะนะครับผม ระวังคนนะรถเยอะเออรถเยอะจังเลยวะเนี่ย คนเหมือนวุ่นวายพุกพักพุกพักนะต้องขี่อย่างระวัง ระวังคนข้ามถนนครับ อ่าในเรื่องของความสูงก็พูดมาแล้วนะครับ ต่อมา ในเรื่องของยางแล้วกันฮะไล่ไล่จากยางขึ้นมานะยางที่ให้มาเนี่ย คือผมบอกไว้ก่อน ผมยังไม่ได้ไปลองถนนที่มันแบบเอนดูโรจริงๆนะครับ แต่ก็ จากที่ลองที่เป็นถนนพวกลูกรังหรืออะไรอย่างเงี้ย ก็ถือว่าโอเคครับ ใช้ได้ไม่มีปัญหานะฮะ ก็พูดถึงว่าลุยได้นั่นแหละครับ <laughs> เดิมๆก็ผมว่ามันก็ลุยได้เลยนะ ถ้าเอาจริงๆอ่ะ นะครับ ต่อมาในเรื่องของโช้คนะครับ โช้คไล่โช้คขึ้นมานะ โช้คหน้าซับแรงได้ดีครับ ไม่ย้วยนะฮะไม่ย้วย หรืออาจจะเป็นเพราะผมน้ำหนักน้อยหรือเปล่า ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> แต่โช้คหน้าไม่ย้วยครับ แล้วก็ไม่กระแทกมากนะฮะ โช้คหลัง นุ่มครับ อันนี้คือเปรียบเทียบจากการที่ใช้รถธรรมดาแล้วมาใช้รถ Enduro นะ คือโช้คหลังนุ่มนุ่มมากนะฮะ แต่แต่ไม่ได้ย้วยนะฮะ เข้าโค้งก็นิ่งๆนะครับ ผมว่าผมว่าโอเคเลยนะฮะ ต่อมาในเรื่องของเบาะนะครับ อ่า เบาะก็นุ่มครับ ผมไม่ได้แข็งมากนะฮะ อ่า แล้วก็เบาะมันมีทรงความแคบนะฮะ แคบพอแคบปุ๊บมันมีข้อดีทำให้เวลาคนที่ตัวไม่สูงมากนะฮะ สามารถขึ้นคล่อมได้ นะครับผม ต่อมาในเรื่องของเครื่องยนต์นะครับ เครื่องยนต์ก็รู้ๆอยู่นะฮะว่าเป็นเครื่องยนต์บล็อก อ่า หนึ่งร้อยสิบห้า ซีซีนะครับ มี ระบบ วี วี เอ valve นะครับ ให้อัตรา เร่งนะครับผม ได้ดีเลยทีเดียวนะฮะกับสำหรับการวิ่งบนถนนดำนะครับ ตอนนี้ผมยังไม่ได้เปลี่ยนกล่องเป็น อี ซี ยู Shop นะฮะ เดี๋ยวผมว่าจะไปลองเปลี่ยนนะ ผมผมผมได้กล่องมาละ นะฮะ เดี๋ยวจะไปลองเปลี่ยนแล้วก็เดี๋ยวจะ ขี่แล้วก็ให้ดูนะว่าความรู้สึกระหว่างกล่องเดิมกับกล่องแต่งนะฮะของ อี ซี ยู Shop เนี่ยเป็นยังไงนะครับ ถ้าในส่วนของกล่องเดิมเนี่ยผมบอกว่าเอ้ยมันก็อัตราเร่งก็มาดีนะ นะครับศูนย์ถึงร้อยจากคลิปที่แล้วที่ผมลอง test ดูอะอัตราเร่งแบบศูนย์ถึงร้อยแป๊บเดียวเองอะนะครับ แต่ว่าพอขึ้นไปร้อยนึงมันเริ่มตื้อๆแล้วนะฮะก็คงตามสไตล์ของรถสเตอร์หลังใหญ่นะครับ แหมผ่าไฟแดงเลยนะลุง โอ้โห ไม่กลัวเลยได้ไงผ่าไฟแดงมาขนาดนั้น <laughs> นี่นะอันนี้ขี่ทางดำนะครับ เห็นไหม เกียร์สี่ อ่าก็ถือว่าโอเคครับขับขี่ระยะทางใกล้ๆนะฮะ สนุกดีนะครับแต่ว่า ในเรื่องของการ free run เนี่ยผมผมไม่แน่ใจว่าแบบมันจะเป็นยังไงนะเพราะว่าช่วงนี้คือไม่มีโอกาสที่ออกไปไกลๆมากเลยนะ ผมอยากจะมีโอกาสที่จะไปลองขับขี่ไกลๆระยะทางสัก ไปกลับสักสองร้อยกิโลนะ อยากรู้ว่าเอ๊ะร้อยกิโลเนี่ยมันมันเมื่อยหรือเปล่านะฮะปวดตูดมากไหมอะไรอย่างนี้นะครับผม เดี๋ยวต้องต้องหาเวลาช่วงเวลาที่จะออกไปนะฮะ ไปลองเทสดูนะครับ มีอะไรอีกไหมเนี่ยแล้วในเรื่องของหน้าปัดแล้วกันเนาะเราในเรื่องของหน้าปัดนะหน้าปัดก็ให้มาครบครับมีที่แรกผมก็งงว่าเอ๊ะมันมีวัดเวลาหรือเปล่าว่าบอกเวลาหรือเปล่ามีครับมี <laughs> มีนาฬิกาบอกนะฮะ ก็มีนาฬิกาบอกนะฮะมีวัดค่าเฉลี่ย การใช้ น้ำมันนะครับว่ากิโลเมตรต่อลิตรเท่าไหร่อะไรอย่างนี้นะฮะ แล้วก็มีวัดรอบนะครับมีบอกเกียร์นะฮะไม่ต้องหลงว่ามีเกียร์เจ็ดแล้วอะไรอย่างเงี้ย นะครับแล้วก็มีวัด ความเร็วนะฮะ มีวัดบอกเกณฑ์น้ำมันนะครับ ครบครับ สิ่งที่ต้องใช้นะฮะ ในเรื่องของกระจกนะฮะกระจกที่แถมมานะครับก็มองชัดเจนนะครับมุมมองกว้างดีนะฮะ ระวังรถทางซ้ายครับ อ่ะดูนะจากเกียร์ห้าเนี่ยจริงๆมันมันควรจะลงไปอีกเกียร์หนึ่งนะ เกียร์ห้าเนี่ยเป็นเกียร์แบบเอาไว้ ซิ่งอะฮะ <laughs> คือบิดมันมาเลยนะแต่ว่าพอพอขึ้นเกียร์หกแล้วเนี่ยรู้สึกมันจะเริ่มตื้อๆหน่อยนะครับอาจจะเป็นเกียร์ overdrive ก็ได้มั้งฮะ ถ้าผมคิดไว้นะ วิ่งร้อยหนึ่งนิ่งๆนะครับเนี่ยไอ้เก้าสิบร้อยเนี่ยประมาณเนี้ยผมว่านิ่งดี มันเหมาะสำหรับเป็น แบบเราขี่รถแนวนี้ ท่องเที่ยวนะฮะก็น่าจะใช้ประมาณความเร็วประมาณนี้แหละร้อยเก้าสิบประมาณนี้เก้าสิบร้อยร้อยสิบประมาณนี้น่าจะไม่เกินนี้นะฮะ ก็ขี่รถนิ่งดีครับ ร้อยสามฮะร้อยสี่ สบายสบายครับรถไม่ได้สั่นมากนะฮะ เนี่ยวิ่งร้อยหนึ่งกำลังดีเลย เพราะผมเป็นคนขับรถไม่เร็วไง ผมวิ่งร้อยหนึ่งผมก็ถอนถอนคันเร่งแล้ว <laughs> โอเคโอ้โหแม่เจ้าโอ้โหทุกโคตรสูงเลย ป๊าดโต โอ้โยโย่ ดังนั้นนะครับก็พอที่จะสรุปได้นะสำหรับรถที่ผมใช้นะครับกับ ดับเบิลยู อาร์ หนึ่งห้า นะใช้มาแล้ว สองอาทิตย์นะครับ ก็เป็นรถที่ดีนะฮะเหมาะกับการขับขี่ในเมืองได้นะครับ มุดได้นะครับผมไม่ไม่มีปัญหาอะไรนะฮะ โอ้ทำถนนเหรอ ระวังรถไถฮะรถเกรดรถเกรด เขาถอยเขาถอย อ่ะพูดต่อนะฮะก็สำหรับการขี่ในเมืองนะครับผมมองว่า มันก็ ขี่ได้นะครับออกทริปก็ได้อ่า Enduro ก็ได้นะฮะสำหรับคันนี้ มุดได้นะครับแล้วก็แบบว่า เขาเรียกอะไรอ่ะทัศนวิสัยในการมองนะฮะผมมองว่าเป็นรถที่มันสูงอ่ะแล้วเวลามองเนี้ยโอ้โหมองเห็นได้ไกลมากนะครับผม ชอบเลย <laughs> เย้โอเค เนี่ยติดไฟแดงฮะช่วงแรกๆผมขับมานะสองสามวันแรกนี่รู้สึกแบบ <laughs> กูจะล้มหรือเปล่าวะ <laughs> นะครับแต่คราวนี้เราไม่ได้กลัวแล้วนะไฟแดง <laughs> นี่ลูกค้าเนี่ยโคตรเลยเห็นไหม <laughs> ออกตัวจัดจ้านนะฮะไฟแดง โอเคระวังฮะตรงนี้เป็นแยกนะครับแยกนี้ก็ต้องมองซ้ายมองขวาให้ดีนะเวลาเผื่อรถวิ่งออกมาไม่ค่อยจะดูกันนะฮะ แต่ถ้าให้ดีนะครับแนะนำ ถ้าใครบอกว่ามันสูงเกินไปนะ ไปใส่ขอบสิบเจ็ดนะทำเป็นแนวโมตาร์ดนะครับก็ขับขี่ดีเหมือนกันครับ โอ้สงสัยแถวนี้จะทำถนนใหม่อีกแล้วเนี่ย โอ้ขยายกว้างๆไปเลย <laughs> ได้สี่เลนไหมเนี่ย <laughs> ไม่รู้จะได้ถึงสี่เลนหรือเปล่านะอ่าคราวนี้เลนฝั่งนี้โดนปิดซะแล้ว นี่เวลาเข้าโค้งนะฮะ รถมันสูงๆใช่ปะผมก็ได้เทคนิคจากอาจารย์หลายๆคนที่สอนมานะครับก็นั่ง นั่งให้แบบ ใกล้ๆถังน้ำมันมากแล้วก็เหยียดขาอย่างเงี้ยเออผมมองว่าแบบมันเข้าโค้งได้แบบดีมาก <laughs> ชอบนะฮะ อาจารย์ก็สอนมานะครับผมก็ จริงๆผมอยากแบบไปโรงเรียนแบบว่าสอนขับขี่ Enduro แบบจริงๆจังๆอ่ะแล้วมีสนามให้ขับอย่างเงี้ยโอ้อยากได้มาก ไม่รู้มีที่ไหนบ้างนะในกรุงเทพ โอเคครับผมก็ถึงบ้านแล้วนะเอ้ยไม่ใช่ <laughs> ถึงที่ออฟฟิศแล้วนะครับ ก็ขอขอบคุณทุกคนนะฮะที่ติดตามชม Yut Journey นะครับก็ดูจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะฮะ แล้วก็ฝากคอมเมนต์ใต้คลิปด้วยนะครับว่าอยากได้ให้ผมเอา ดับเบิลยู อาร์ หนึ่งห้า ไปทำอะไรบ้างนะฮะก็ลองเม้นต์มาดูครับ เผื่อมีเงินจะได้ไปทำบ้าง <laughs> ไม่เรื่องของเรื่องไม่มีต้นทุนไม่มีปัจจัยเลย <laughs> ในการจะแต่งรถช่วงนี้ ตังเบิด <laughs> นะฮะโอเคขอบคุณครับบ๊ายบายแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าฮะ